แจกฟรีครับ แจกฟรีครับ เมล็ดตะกูยักษ์นะครับเนาะ โลนใหม่ๆนะครับผม เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับเนาะ YouTube ช่องเกษตร 99 มื้อนี้นะครับผม ได้มาเก็บหมากตะกูยักษ์นะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับเนาะ รีบเลยนะครับผม รีบติดต่อนะครับ คอมเมนต์ลงไว้นะครับ เพราะว่าเฮาจะรีบเพาะนะครับ ต้องรีบส่งไปเพาะ เพราะว่ามันอาจจะขึ้นราเน่านะครับ ครับ ต้นตะกูยักษ์นะครับเนาะ ยักษ์อีหลีครับนี่ ท่านใดที่ต้องการนะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับผม ฝากข้อความไว้นะครับ จะมาตอบนะครับเนาะ ตอบแล้วก็ทำการจัดส่งให้ครับ โลนหลายครับผม ต้นหมากตะกูยักษ์ แต่ว่าท่านต้องเสียค่าส่งเอาเด้อครับเด้อ ผมจะเก็บให้นะครับเนาะ คลิปที่แล้วผมก็ได้เก็บอันเม็ดมะฮอกกานีนะครับ แบ่งปันครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ แบ่งปันเพื่อนๆในช่อง YouTube เกษตร 999 ครับ ตอนนี้เราก็ได้เก็บต้นตะกูยักษ์นะครับผม โลนเต็มดินเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ นะครับ เห็นไหมครับ ในมันหน่อยๆนะครับ หมากเดียวนี่ได้เป็นพันเม็ดหมดแล้วครับ พันต้นหมดแล้วครับนี่ ผมจะให้ไปคนละสองหมากนะครับ แต่ว่าท่านต้องฟ้าวนะครับผม ฟ้าวส่งข้อความมาไว้นะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเน่าขึ้นราแล้วมันยังงอกยากนะครับเนาะ จัดส่งให้ฟรีครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพราะว่าคลิปต่อไปผมจะไปเก็บต้นแดงกับต้นพะยูงนะครับ ต้นสัก ต้นมะข่าโมงนะครับผม แล้วก็ต้นยางนานะครับ แจกแบ่งปันพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ